กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทย วันนี้เรามาอยู่ในเกม Granny อีกแล้วนะครับ เป็น part ที่2แล้วนะ คือว่าจะไปอัด Minecraft EP ที่4แหละ แต่ดูเวลาผมอัดมาอัดดิ แบบกี่ทุ่ม <laughs> จีสุช่วย 4 ทุ่มแล้วอะใช่ปะวะ ไม่3 ทุ่มปะ ไม่ใช่ 3 ทุ่มโคตรโง่เลยกูนาฬิกากูยังดูไม่เป็นไหนอ่ะ ทุ่มหนึ่งก็19 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม4 ทุ่มแล้วทุกคน4 ทุ่มแล้วที่ผมอัดเลยโอเคเลยก็ไม่มีเวลาจะอัด Minecraft ก็ต้องใช้เวลานานหน่อยในการอัดนะ นั่นแหละเดี๋ยวผมไม่ค่อยมีเวลาเลยผมมาเล่นเกมง่ายๆแล้วกันคือเกม Granny นี่แหละเป็น part ที่2อาจจะแค่2 part จะจบละถ้าพรุ่งนี้ผมมีเวลาผมอาจมาอัดต่อ ใช่ผมอาจจะมาอัดต่อนั่นแหละโอเคเราก็ไปเริ่มมันเลยนะฮะ ก็เหมือนเดิมเลยทุกคนเดินหาไม่รู้เหมือนกันว่าต้องทำอะไร เว้ยทำไมมันมืดจังวะ เดี๋ยวโอเควันที่1เริ่มได้ ขออย่ามืดนะทุกคนขออย่างเดียวคืออย่ามืดถ้ามืดแล้วกูเล่นยากมากเลยจะอี มันก็ยังมืดอีกเหรอ เฮ้ยทำไมมันมืดวะ โอเคทุกคนเดี๋ยวตัดภาพตอนที่ ผมปรับให้มันสว่างก่อน โอ้โห แล้วกูสมมติถ้ากูเจอมันนะทำไงอะ แอบแมงมุมเนี่ยแหละ ปลาของนี่ ไอ้ปลาของจะมันไม่ได้ด้วยหนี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  เฮ้ยเหี้ยกูตกใจหมดเลยไอ้สัตว์เอ้ยจีสัสไอ้ตกใจหมดเลยเหี้ยเกมสามปิดเสียงกูยังตกใจขนาดเนี้ย ไอ้เหี้ยกูไม่เคยลงห้องนี้เลยวะ จีสัสเดี๋ยวปิดประตูก่อน ไม่เคยลงไปเลยวะคืออะไรวะ จะเอ๋ตัวเองจะเอ๋ไม่เอาไม่อยู่ที่ปุ๊บมาไม่เอา ในห้องใต้ดินวะ เฮ้ยเรือ เฮ้ยอ๋อตกแค่กล่อง อันนี้คืออะไรนะ กุญแจอ๋อ คือเราต้องไปหากุญแจแน่นอนเลยทุกคน ไป let's go อ่ะไม่มีน้ำมันนะ ไปดิ กูโดนลง คืออะไรวะเนี่ย แต่ลงไปเลย เฮ้ย เฮียตัวเฮียอะไรเนี่ย เฮ้ยปลาหมึกคาเค้นไอ้สัตว์ กูตายโง่ชิบหายเลยเฮียเฮ้ย เฮ้ยกูตายไอ้เหี้ยคนนึกว่าในน้ำไม่มีเฮียอะไร ไม่เอาจำสแกร์นะไม่เอานะ เฮ้ยเฮียนี่แม่งมาเฮียนี่แม่งมา เฮียนี่แม่งมา มึงลุ้น วิ่ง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 มันมาไหม เฮ้ยมันยังมายังมา ที่มาดิมาดิ เนี่ยกุญแจมันแล้วเราต้องทำไงถึงจะได้กุญแจมันวะกุญแจมันอยู่ตรงคออะ แล้วมันต้องทำไงอ่ะ เมื่อกี้ผมเห็นคุณนายไหนไหมทุกคนเห็นไหมกุญแจ หรือเราต้องฆ่ามันให้ตายวะ เราต้องฆ่ามันให้ตายแน่นอน ถึงจะได้ ประตูแม่งเลยเฮ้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 ย เฮ้ย เฮ้ย มาไหม มีมันขึ้นมา เฮ้ยมันเข้ามาว่ะ กูต้องทำไงถึงจะได้กุญแจมันวะหรือมันทำไงวะ หาไม้ต้องหาไม้ฟาดหัวมันแหละต้องหาไม้ฟาดหัวมันไว้ ถึงจะได้ มืดๆนี้แล้วกูต้องทำไงต่อกูไม่รู้จะไปทางไหนดีไง มันออกไปแล้วโอเค เฮ้ย เฮ้ยมาขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้วเราแบบรออยู่แถวๆนี้ไหม มันลงมาไหม เฮ้ยมันลงมาว่ะ แอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน เฮ้ยนี่คืออะไรวะเนี่ย ปาแม่งเลยทีนี้เราก็แอบไง ทีนี้เราก็แอบทีนี้มันก็ลงมาไง กูฉลาดว่ะ ทีนี้มันก็ลงมาเดี๋ยวมันก็ลงมา คอยดูนะ ลงมายังวะ มันลงมายังวะ คือกูมองไม่เห็นด้วยไง เอาไอ้สัตว์เสือกไม่ลงมาอีก มึงก็ลงมาดิกูรอมึงอยู่ ยังไงวะไอ้เหี้ย เสือกไม่ลงมาเฉย กดนี้ปุ๊บกดปุ๊บแล้วกูวิ่ง วิ่งปั๊บกูเข้านี้ปั๊บปั๊บแล้วกูแอบตรงนี้ปั๊บนั่งยองๆ ปุ๊บเดี๋ยวมันก็ลงมาหนังมันลงมาแล้วมันลงมาแล้วเฮ้ยสองตัวเลยวะ สองตัว แล้วนี้กูวิ่งขึ้นไปปุ๊บปุ๊บกูไปนี่ปั๊บเนี่ยฉลาดไอ้สัตว์ คนฉลาดจะเล่นกันแล้วก็เข้าห้องนั้นปั๊บจำได้EP แรกอะ ห้องนั้นห้องนั้นห้องไหนวะเนี่ยกูห้องไหนห้องไหนเฮ้ยกูเจอของด้วย เขาแอบ เออห้องนี้แม่งสว่างว่ะ เออขึ้นมาห้องมันแม่งสว่างเฉยเลย โอเคสาบานนะว่ามันไม่ตามมา ว่ามันไม่ตามมา ต่อไปเนี่ยครั้งต่อไปเราก็ปาของให้แม่งเข้ามาในห้องนี้ไง เฮ้ยแม่งกูฉลาดขึ้นว่ะ โอ้สมกับเป็นพี่หมอก มันจะขึ้นมาไหม กูกลัวเฮ้ยมันมาจริงๆว่ะ แต่มาแค่ตัวเดียวอีกตัวหนึ่งไม่รู้อยู่ไหน แล้วมันมาหากูทำไมเนี่ย ดีนะเมื่อกี้กูกับเมื่อกี้ผมเกือบกดไปแล้ว แต่แบบมึงออกไปดิมันอย่าเดินไปทางนั้นอย่าเดินไปทางนั้น โอ้ น้องมันคือโง่ตายห่างแหละ เอางี้ดีกว่าถ้ามันเดินไปทางนั้นเราก็หยิบของปุ๊บ ไอ้เหี้ยเอ้ยกูตกใจหมดเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยกูตกใจหมดเลย ไอ้เหี้ยเอ้ยแผนการกูไอ้เหี้ยเอ้ยเกือบสำเร็จ สุดท้ายก็มันสำเร็จอยู่ดี ถ้ากูตายคลิปนี้กูจบเลยนะ กูปิดคลิปเลยนะ กูจะเล่นแม่งเรื่อยๆจนกูชนะเนี่ยแหละ แล้วก็แผนต่อเราเนี่ยแหละ แผนเดิมแล้วก็นี่ไงแอบไอ้น้อง แอบแล้วก็รอแม่งลงมาปุ๊บเราขึ้นไป มาแล้ววะ เฮ้ยมาแล้ววะเสียงแม่งมาคนเดียวไอ้เหี้ยเอ้ย มาคนเดียวกูไม่สน กูไม่กลัว กูปิดเสียงไว้อยู่ กูไม่กลัว เฮ้ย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 ช่วยกูช่วยกูช่วยกูเฮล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 โย โยและนี่คือสิ่งของเด็กวัด เสียงกูร้องผิดขอโทษ เฮ้ยห้องนี้แบบไม่มีประตูอ่ะเดี๋ยวเราวิ่งไปแอบมันเป็นประตูหรืออะไรวะเนี่ยไอ้ตานี้กูตึงว่ะแล้วมึงจะไปยืนค้างพี่อะไรเนี่ย รอมันไปสักพักก่อน กระโปรงแบบโคตรฟิสิกส์อ่ะ อย่ามองกูมานะ อย่ามองนะ มึงหันซ้ายหันขวาหาส้นตีนเลย เออ ปุ๊บแล้วกูปิดประตูนั่นแหละ อ๋อกูเจอแล้วอันนี้มันคือไอ้ เหล็กอันนี้ เหล็กไอ้ไปไขอันเนี้ย ใช่ปะ ชิบหาย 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 มันก็ต้องมาหาห้องกูเนี่ย ไอ้พวกนี้มันคือเหี้ยอะไรวะ มันทำอะไรได้อะ แต่มันก็เปิดประตูมา กูเสียวเว้ยเหี้ย กูจะชนะกับเขาไหมเนี่ย คนอื่นเล่นชนะ กูเล่นไม่ชนะเนี่ย กูไม่เก๋าเกมไง ถ้ากูเก๋าเกมกูคงชนะมันมานะ กูกลัวอย่างเดียวเนี่ย เอาไอสัตว์ทีนี้เวไม่มาเปิดห้องกูไอ้เหี้ย ยังไง จะมาหรือไม่มา ไม่มากูเปิดห้องแล้วนะ ไม่ใช่กูลุกขึ้นแล้วนะ โอเค อะไรวะ ไม่มีอะไร แล้วกูจะไปยังไงของกูวะเนี่ย พับเขาให้ ไม่รู้มันจะมาปะ มันจะมาหากูปะเนี่ย ไอ้นี่มันมีไว้ทำอะไรวะ อ๋อ มันไอ้อุปกรณ์ซ่อมเรือป่ะ ที่ซ่อมเรือ เป็นไปได้เว้ย เนี่ยมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาปุ๊บกูอุ้ยเย้ยกูดันมาแอบตรงนี้ไอ้โง่ ไอ้โง่เอ้ย กูต้องปาตรงนู้นปาปุ๊บกูต้องวิ่งไปทางนู้นแอบตรงนู้นค่อยมาไอ้โง่ โอ้ยงั่งเอ้ย ปาปุ๊บต้องวิ่งไปทางนั้นไปหลบที่เตียงนู่น ถ้ากูรู้ตอนนี้มันก็เจอกูพอดีอ่ะ กูอย่างโง่เลยยี่สุด โอ้ยเวลามันคือกูกลัวเวลาอัดมาได้14 นาทีแล้ว ถ้า20ขึ้นไปเนี่ยกูเสียวไม่ได้คลิปจิบหายเลยถ้าไม่ได้คลิปกูนั่งร้องไห้แหละเพราะไม่ได้เดี๋ยวคือขอให้ได้คลิปอ่ะไอ้นี่ก็จังเลยยืนนานจังเลยเราอ่ะ กระโปรงแบบโอ้ยไม่กลัวกูเก๋าเกม กูเก๋าเกมไม่น้อง ครับเดี๋ยว เดี๋ยวนี้ก็ ปาของกูแอบใต้เตียงนี่ไงไอ้โง่ มันเข้ามาสองคนเลยเดี๋ยว ไอ้นี่มันก็แอบ ไอ้เย้ยผิดแผน มึงก็เดินไปนู่นดิเฮ้ยมึงจะมาโดนส้นตีนอะไรตรงนี้ มึงก็เดินไปนู่นดิเฮ้ย มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วเดี๋ยวไปหยิบของ ไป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  เอ้ยมึงไปดิไปดิ เอาแล้วมึงจะเดินกลับมาทำไมวะ มึงไปดิมึงออกไป มึงออกไปดิโอ้โหแม่งวาง ออกไป เฮียจับตามมาแล้วกูเฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วมาแล้ว อย่านะอย่านะ ไม่ให้กูหยิบของ ไอ้พวกนี้น่าจะเป็นอุปกรณ์ซ่อมเรือแน่นอนเลยแอบ สบายมันไม่เห็นกูกูว่าแล้วมันต้องเห็นกูไอ้เย้ยขึ้นแฟนสัตว์เลย ดูดิมันจะหาวิธีฆ่ากูยังไง วันที่5เฮ้ยวันสุดท้ายนี่กูเพิ่งมาวันที่4วันสุดท้ายวันสุดท้าย โอเค กูต้องให้คลิปนี้จบไปมัน15แล้ว กูต้องรีบเล่นละ พอเวลามันเกินไป ผมเสียวไม่ได้คลิปนะทุกคนถ้ามันเกินไปเวลาถ้าเกินเวลาปุ๊บเสียวไม่ได้คลิปสุดแล้ว ลงมาลงมา ถ้าลงมา2คนจะดีมากเลย ถ้ามีแบบ ไอ้วะ เขาเรียกว่าแล้วระบบปิดประตูขังมันนะเนาะเฮ้ยลงมาคนเดียว ทำไมต้องคนเดียวเลยวะ2คนไม่ได้อะ เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งสักดันลงมา2คนเฉย ไอ้เหี้ยเฮ้ยทำไมดีทำไมดีทำไมดี แอบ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 วิ่ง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 เฮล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  เฮลโซสวัสดีครับ ไม่เอานะ ไปเถอะไปเถอะนะ แม่งเสือกมา2ตัวอีกเหี้ย วะรอให้มันขึ้นไปสักพักเลยทีนี้เราก็ไปกดนี่ไง ดูดิมันจะไปทางไหนถ้ามีความสว่างสักหน่อยก็จะดีอ่ะ 1 2 3 4 5โอเค มีทางนี้ปะ โอ้มีวางกับดักด้วยสัตว์ เร็ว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  ลงมายังลงมายังลงมายัง ทำไมมันลงมาแค่คนเดียวอะ จริงๆมันต้องลงมา2ตัวดิ ไม่เอาแบบเมื่อกี้นะที่กูเดินไปแล้วกูเจอเนี่ย ขึ้นขึ้นเร็ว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  เก๋าเกมสุดเลยกู เปิดประตูไม่ได้อีก ห้องนี้เป็นห้อง อ๋อ จุกไงจุก หัดจุกระดับประการ ทำไงต่อดีวะ ไปไหนต่อเดี๋ยววะกู มันไม่มีอะไรแล้วกูไม่กล้าเดินไปไหนแล้ว เดี๋ยวกูไปห้องนั้นก่อน ไขควงไงไอ้ไปไขในห้องนั้นไง ไขเอาไข นี่ไงไขควงน่ะ ที่อาจไปไขในห้องนั้นก็ได้นะ ต้องเช็คดูก่อนว่ามันอยู่เปล่า ขากูหักแล้ว ใช้ได้ปะ ไม่ไงเสือกใช้ไม่ได้ไอ้เหี้ย แล้วไม่ใช่ทำอะไรวะ กูอยากรู้มากเลยนะเนี่ยมันใช้ทำอะไร ให้ไขอะไรก็ไม่ได้ อย่าอยู่แถวนี้นะ อย่าเพิ่งมานะอย่าเพิ่งมานะ อย่าเพิ่งมานะอย่าเพิ่งมานะ อันนี้มันไก่ หมายความว่าไงไก่เนี่ย อ๋อกูเข้าใจแล้วแล้วทีนี้เราก็ขโมยกุญแจมันไง ขโมยกุญแจมันไง ปั๊บ ปั๊บปั๊บเราก็แอบในเตียงปุ๊บ ใช่ปะ เดี๋ยวดูเหตุสถานการณ์เลย เฮ้ยไอ้นี่มันก็กินอิ่มไง เฮ้ยเหี้ยแม่งไอ้นี่มันมาคนเดียวอะ ทำไมเป็นไอ้นี่วะ ต้องทำไงวะ น่องไก่ไหมครับว่าไงให้เรากินอ่ะ แอบปุ๊บเลย แอบปุ๊บเลย ไอหัวโล้นมันไม่กินนะ เออ หรือผมเคยอ่านในเน็ตนะว่า อาจจะทำให้ไอหัวโล้นมันนอนปุ๊บ เฮ้ย กระตุก กระตุกชิบหายเลย กระตุก อุ้ย เออ ตกใจเลย ฮัลโหล แม่งให้เจอกูอีกอ่ะ โอ้ แพ้แล้ว โอเค มันก็สมกับเหมาะกับเวลากูแล้ว 21 นะ 55 นาที มันเลยเวลาผมทำคลิปแล้ว เฮ้ย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย คราเคน ไอ้เหี้ย
เฮ้ย บักหำ บักหำแหล่ ตายแน่นอน นี่บักควาย
ว่าไม่เห็นน่ากลัวเลย โอ้ ตายแล้ว คลิปนี้ก็ขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับ มัน เวลาผมนอน เวลาชีวิตผมไม่เพียงพอ โอเค แค่นี้ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สนุกไหมครับ อาจจะไม่สนุกก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมเป็นคนที่ทำคลิปไม่เก่งเท่าไหร่ แต่ก็อยากทำ นั่นแหละ ผมก็มีความสุขนะกับการทำคลิปเนี่ย ทุกวันผมก็แค่ ทุกวันนี้ผมก็มีปัญหาเยอะแยะแล้ว โอ้ย ผมละท้อ ก็ขออย่าลืม ก่อนจะจากลาไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย EP หน้าอาจจะเป็น Minecraft EP ที่ 4 ไงทุกคน บ๊ายบายนะครับ จู๊ๆ ผมรักทุกคนนะครับ